สวนมะม่วงสองเรา แต่งกิ่งมะม่วงสุดแหวกแปลกที่สุด รับรองว่าไม่มีสวนไหนทำเหมือนสวนนี้ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพเก่ากับภาพใหม่ อันนี้ต่างกันแค่ประมาณสองเดือนเท่านั้นเอง ภาพเก่านี่มะม่วงกำลังออกลูกเลย พอออกลูกเสร็จปุ๊บตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ออกนอกฤดู กิ่งที่ตัดเอามาทำอะไรนี่เอามาเผาถ่านเลยเห็นไหมกิ่งที่เขาตัดออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ริดใบวางไว้บนร่องสวน แล้วก็เอากิ่งมะม่วงเนี่ยมาวางกองกองไว้แล้วก็ตัดให้มีขนาดได้ที่แล้วก็เอาเข้าเตาเผานี่เขามาตัดกองรวมไว้แบบนี้ใบมะม่วงที่ริดไว้แล้วนะครับมันจะอยู่บนร่องสวนมันก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นี่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยใบก็มีประโยชน์กลายเป็นปุ๋ยกิ่งมันก็เอามาตัดให้ได้ขนาดแล้วก็เผาถ่านนี่เขาเรียกว่าเผาในในเตาแล้วมันก็จะเป็นแท่งๆแล้วก็มันจะเรียกว่าใช้งานได้ดีสำหรับถ่านนะครับก็เรียกว่าได้ประโยชน์ทุกส่วนเลยใบก็ได้ประโยชน์กิ่งก็ไปเป็นถ่านเดี๋ยวเอาไปขายได้ถุงละแปดสิบเก้าสิบร้อยอะไรก็ว่าไปนะถุงเล็กถุงใหญ่ก็ว่ากันไปส่วนมะม่วงที่ตกแต่งกิ่งแล้วเนี่ยก็จะได้รูปลักษณะดังที่เห็นคือมะม่วงที่เห็นนี่ต้นเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีนะแต่ว่าเขาจะมีการริดกิ่งออกตัดแต่งกิ่งเห็นดังภาพนะครับแล้วก็อันนี้จะตัดแต่งกิ่งแบบนี้เพื่อจะบังคับให้มันออกนอกฤดูตอนนี้ก็คือปลายเดือนพฤษภาคมฝนลงนิดหน่อยมันก็จะออกแตกกิ่งอ่อนอันนี้เขาใส่ปุ๋ยอะไรเตรียมมาเรียบร้อยแล้วส่วนมากเขาจะทำแบบอินทรีย์นะปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอกอะไรประมาณนี้แล้วก็พวกน้ำหมักพวกน้ำส้มควันไม้ไล่แมลงอะไรประมาณอย่างนี้นะก็เรียกว่าไม่ใช้เคมี นี่ฮะการแต่งกิ่งที่แปลกแหวกแนวที่สุดสามารถมาดูได้นะครับที่สวนมะม่วงสองเราทองเอนปัจจุบันเราจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวทองเอนก็จะมีการบริการนำเที่ยวภายในชุมชนของเราก็จะมีสถานที่ที่มี connection อยู่กับเราก็จะมีสวนสินสุขดีสวนสุนีทองเอนสวนมะม่วงสองเราขนมหวานบ้านทองเอนแล้วเราก็จะมี connection กับส่วนอื่นๆอีก เพื่อเริ่มต้นการท่องเที่ยวภายในชุมชนเล็กๆก่อนแล้วเราก็จะทำให้เห็นผลแล้วเราก็จะค่อยๆขยายไป สิ่งที่เราคิดไว้ข้างหน้าก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีคนมาเที่ยวในทองเอนแล้วก็นำเงินมาใช้จ่ายในทองเอนทำให้ระบบเศรษฐกิจฐานรากหมุนเวียนนะครับทำให้ระบบเศรษฐกิจในชุมชนดีขึ้น วันนี้ก็จบทริปเท่านี้ก่อน โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาฝากคอยติดตามนะครับ